สบายดีพี่น้องปองป้ายสุสกุชโกนน้องเมื่อนนี้มาพกกบ,บ,ากบกับใบเอ็มเตี๋ยวลำจอยคือเก่าพี่น้องมื่อนนี้ใบเอ็มเตี๋ยวลำจอยสิมาทำตามเอฟซีเนาะที่เพ่นเรมินมาว่าให้ไปเบิ้งให้ไปถ่ายชิปตามหันรถไทยนะรถไทยยู่ล่าว,วา่าราคาหลายบรนไดแล้วก็รเซตที่นี่ราคาหลายบรนไดเนาะพี่น้องเนาะแต่ตัวนี้กัสิไปถ่ายเนาะทำตามเอฟซีเนาะว่าสิว่าข้าเจ้าสิให้ถ่ายหรือบอใบเอ็มกันยังโมหูเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่สำคัญนั้น บอเอ็มย่านวาลานย่านหันใหญ่หันยังเขาสมัยไา,ายอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนะาะถ้าเป็นจัสั่นบอเอ็มกับสีลองไปท่าไทายใดนาะตามหันเขาขาย,ายขาย่อยขายยังนะน้ะพี่น้องเนาะแต่หันขาส่งเขาเจ้าพวกสมัยไทยของนาะพี่น้องเนาะอ่ะแต่สอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บหอเอ็มสู่ต่อเนาะพี่น้องเนาะแรากาสีบระพาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เขาก็สิไปเนาะพี่น้องเนาะไปทำตามเอฟซีทีเพิ่นเร เหม็นมากเนาะบอเอ็มกับสิจันหายตามคำขอเลยพี่น้องว่าราคาเท่าไรกับเบิ่งไปในคลิปด้วยพี่น้องเนาะไปเนาะตอนนี้เขากำลังสิไปพี่น้องไปเมืองคงสิโดนเนาะเพื่อไปถ่ายคลิปทำตามเอฟซีเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากับที่เขาไปกับโควิด -19 นี้โควิดาร้ายนะเขากับสิพากพีดปากนิดนึงเนาะเขากับสิป้องกันตัวเองนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเขากับร่งสิไปครับมอไซค์ไปพี่น้องพี่น้องเอามอไซค์ไปปึ๊บเขากับสิไปทางหนาเนาะพี่น้องเนาะไปไปเจอเลยนี่กับแทบ้านบอเอ็มไปเนาาาาาะะะะพพีี่่่นนนนน้้ออองงเเเเกกถืวติบ ก็ล่าทับไปเนาะลงตุ้นเพื่อเอฟซีด้ยเะบาะพี่น้องเลยบรรยากาศแคมช้าเพราะพี่น้องเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็เม้นได้ครับอยากให้บ่าวเอ็มไปทำอะไรก็เม้นมาได้นะครับพี่น้องทุกคนขอบคุณครับที่ติดตามตาพี่น้องถือว่ามือนีเฮ่ามากครับกับบุเสียเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวเอ็มได้มามืษอนี้ก็พอดีได้จังหวะเขาเจ้า ซื้อรถไทหน้าพอดีพี่น้องพี่น้องเนาะซื้อรถไทหน้าเดินตามเนาะพี่น้องเนาะมีโคเลมโบ่แล้วก็เซตที่นาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นของจีนหรือของไทยบอเอ็มกับโมโเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าภาพติดตามมานต้องกันพี่น้องพอดีจังหวะบอเอ็มมาเนาะพี่น้องเนาะบอเอ็มกับฮิมารีวิวเลยเนาะอันนี้ก็เป็นห่านแบบขายย่อยนะพี่น้องแต่ห่านใหญ่ข้าเจ้าบุหัยทายเนาะทางเมืองโค้งสิโดนพอดีเนาะอ่ะคลิปนี้ฮิมารีวิเบิรงเนาะทางล่างเขานี่กำลังตกลงราคากันอยู่พี่น้องเดี๋ยวเราไปถ่ายตอออนนเเเวลาาปปรระะกบคื่งไ ครนนั้งสสนน่น้นานันั้นแต่ก็สีรองติดนะพี่น้องร,องร้องเรืองบาสิเป็นของจีนหรือของไทยบทเอเอ็มังมหูนะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าติดตามเป็นกำกัน,นี่น่ะพี่น้องเย

그거다 제티페그라 반칸 맥스칸의 자연과 그것이 양문아. 밥 먹어도

ไปเบิ่งบัดเพิ่นติดนั่พี่น้องเนาะไปกลางสิทดลองติดพี่น้องที่วันนี้ยินเสียงเทัววาคอยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันกะอันนี้แน่พี่น้องกลางสิประกอบนี่พี่น้อง วา่าชิดตามรับผ้าเนาะว่าร้ายเป็นไนน,นี่พี่น้องเดี๋ยวมปนชิดร่องติดพี่น้องน้าพี่น้องพวรนก็นชิลรองสิลรองติดพี่น้องเ<า>สียงก็สิประมาณนี้พี่น้อง เสียงกระดังนิ่มดีพี่น้องอันนี้ก็เป็นโค้งโค้งก็เป็นโค้งกาซ่างเข้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาชิสอบตามราคาเพ่อพี่น้องมาฟังเสียงตัวนี้อีกพี่น้องเดี๋ยวจะเป็นอะไรเสียงตัวนี้ các xin nhỏ say píp nhau nhau say píp nhau mà thằng đi píp nhau สวยงามพี่น้องราคาในร้านาไปไน่ะเนี่ว่าราคาในร้านป่ะเนี่ยทั้งคู่ทั้งยังมันนี่นะ,นะฮะ,ะสแปดล้าน,นโอ้สแปดล้านหา สแปลานหาเป็นเงินไทยจกัจกเมืองเนาะวันนี้ไหวเป็นเงินไทยจักเมืองกาวะเลาเจ็ดหมื่นเจ็ดเปอรนบอก,ป,บอกประมาณนี้เลยเนาะไปไปคิดไรเอาเองเด้อพี่น้องเด้อร่าแปดล้านหาพี่น้องเป็นเงินกีบเป็นเงินไทยเพาเอ็มกระุกคือกันพี่น้อง นี่พี่น้อง,งบรรยากาศากำลังประกอบน้องพี่น้อง,นองเนาะคลิปนี้เป็นทีพี่พิเศษพี่น้องเลยที่มาทำตามคอมเมนต์เอฟซีบรรยากาศ ตัวนี้กะจังหน่อยก็ใส่นา่พี่น้องะใส่ตัวนี้ปุ๊บสวยงามสวยงามไปห้าไปเจอกันอีกจังหน่อยเวลาประกอบเสร็จพี่น้องประกอบแล้วเลยพี่น้องบรรยากาศสดๆเลยพี่น้อง กระติดเลยพี่น้องเอ้ยติดตั้นเ่ยกระติร้องด้วยคือการลองตรวจสอบพี่น้องเชื่อามากพอด,ดีเลยพี่น้องเลยจังวหวะมอเจาะเลยสองขั้นพี่น้องครับพีพ,พีนี่พี่น้องเลย เจ้าแปดล้านหาแสนแล้วก็เจ้าเจ็ดล้านหาแสนนีพี่น้องเนะะาะราคารถไทยหน้าเดินตามเฮาพี่น้องเลย่สปปลาวเฮาพี่น้องจ่ายสดแต่เงินบาทเนี่ยโจักคือกันพี่น้องมีแต่ว่าให้พี่น้องไปไล่เอาพี่น้องที่ว่าเฮาทำตาม FC เนาะถ้าสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลยกดติดตามสองยูทูบบอยเอ็มเจน้ำจอยพี่น้องเพื่อสิบโอภาดคลิปต่อไป ทางสายพานนอกจากสอบทามแล้วเนาะเซนหนึ่งกับแสนปลายนะพี่น้องเนาะแสนหาสิบหกพันกันหนักติดเลยพี่น้องเซตที่เ้าตกำลังสีร้องเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง กำลังสิบแป้าเฮื่อนรถไทยมากนะพี่น้องเนาะกับสุดลุยโค่นนะพี่น้องเนาะไปทดสอบพี่น้องทด,ดสอบเป็นสิ่งร่องทอรายล้างพี่น้องเนานะบรรยาก,กาศสดๆเลยหลังจาก็มาเขาก็ได้เฮื่อนมันมาแล้วก็เครื่องลุยโค่นพี่น้องย่างพี่น้อง ตัวนี้ราคาซ้าเจ็ดล้านหาแสนนะพี่น้องเนาะราคาที่ตลาดมุกคงสิโดนแข้งสลวันเนาะพี่น้องอะไรก็เป็ตลาดเนาะพี่น้องเนาะขันนั้นก็ร่างออกมาอีกพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งขันนั้นเนาะเจ้าหน้าทุนมาหอดเนาะขันนี้เป็นขันที่สองพี่น้องเซตที่ตัวนี้ตัวนี้ราคาสักแปดล้านหาแสนพี่น้องหลังจากมาหอดกับซีเมาเครื่องลุยโคนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องมันจะกาดสดๆเลยพี่น้องจากแซตฉีตั้เนี่ยลอยซิปพี่น้องลอยซิปจ้าไปหาเบื้องหลังละอันนี้ก็เป็นท่างลาง้างเนาะขั้นว่าสอบคลิปนีก้กับเรื่องกดไลแก์กดแชร์กดติดตามส่งยูทูบไว้เอ็มเตรียมจอยพี่น้องเพื่อสิบโอกาสคลิปหนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปนี้เขาจะได้ว่าทำตามเอฟซีเนาะพี่น้องเนาะ ที่ฟังไส้เพื่อในเมีนมาข้าทำต,ตามสัญญาแล้วพี่น้องเนาะแล้วสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามสำหรับคลิปนี้บั่เบอร์ทนี้พี่น้องบ๊ายบาย